รายงานเบื้องต้นของสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ว่ามีทหารอียิปต์ที่เข้ามาเนี่ย แล้วก็ ตรวจทั้งหมด 31 คน แต่ตรวจพบว่ามีผลเป็นบวกเนี่ย1ราย นะครับ ทาง คณะ ทหารเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปแล้ว นะครับ ทางจังหวัดนะครับได้สั่งการให้ทีมสอบสวนโรค นะครับของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ลงไปสอบสวนโรคสอบสวนข้อเท็จจริง ในพื้นที่ ที่พักของกลุ่มทหารนะครับสอบสวนบุคคลที่ มี โอกาส ที่จะมีความเสี่ยงหรือไม่อย่างไร นะครับ ก็วันนี้ทาง ทีมสอบสวนโรคจากกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้ส่ง คณะแพทย์ แล้วก็ทีมสอบสวนเข้ามาร่วม กับทางสาธารณสุขจังหวัด นะครับ ซึ่งขณะนี้ยัง ดำเนินการสอบสวนอยู่ยังไม่ได้ สรุปว่า จะมีผู้ที่ มีความเสี่ยงในการที่จะติด จำนวนกี่รายหรือไม่อย่างไรนะครับ
อืม
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปตัวเลขได้
เห็นว่า
ยังครับยัง
ทีนี้พนักงานโรงแรมกับภายในห้างเนี่ยเราจะมีให้ไป โรงพยาบาลเป็นการตรวจ
คือตอนนี้คณะทีมสอบสวนเนี่ยกำลังไปตรวจสอบอยู่ นะครับก็ได้ ไปตรวจสอบจากบุคคล พนักงานในโรงแรมและ ในห้างเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าผู้ที่มีเชื้อเนี่ย ได้เข้าไปหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมว่า ได้มีออกไปกี่ราย นะครับ
อืม
ก็ทีมสอบสวนโรคจะต้องไปสอบให้ชัดเจนก่อน
ใช้เวลานานไหมฮะ
ก็ภายในวันสองวันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย ทาง
อืม
กรรมการโรคติดต่อจังหวัด นะครับ ได้ให้ โรงแรมเนี่ย ปิดพื้นที่ที่เป็นห้องพัก ในชั้น บนสุด ให้ปิดพื้นที่นะครับรวมถึงบุคคล ที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่สาธารณสุขจังหวัดได้สอบสวนโรคไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ได้กัก ตัวผู้ที่ได้เข้าไป มีความเสี่ยงสูงที่จะ มีโอกาส นะครับ
ค่ะ
ท่านครับเนาะ
ท่านคะพอมีข่าวนี้ออกมาแล้วคนระยองก็แตกตื่นนะคะเพราะว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นโรงแรมไหนหรือว่าห้างไหนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ท่านได้ ชี้แจงอะค่ะว่าจะต้องทำตัวกันยังไงบ้างสำหรับชาวระยองตอนนี้ค่ะท่าน
คือ ตอนนี้มาตรการที่จะป้องกันเนี่ยเราก็ยังเข้มข้นอยู่นะครับคือในการสวมหน้ากาก อนามัยเวลาออกไปนอก
อืม
ในที่สาธารณะ นะครับในการที่จะต้อง ล้างมือ บ่อยๆเมื่อได้ไปสัมผัสสิ่งสัมผัสต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ในมาตรการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ทุกแห่งที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยก็ได้ถือปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วก็เรา มีแอปพลิเคชันไทยชนะ ที่ใช้อยู่
อืม
นะครับ ใน ทุกโรงแรมใน ห้างสรรพสินค้า นะครับรวมถึงร้านอาหารต่างๆเราถือปฏิบัติกัน ตามมาตรฐานในการป้องกันอยู่แล้ว นะครับ
ทีนี้พนักงานโรงแรมที่สัมผัสกับทหารนี่จะมีการกักตัวไหมฮะ
ตอนนี้กักอยู่แล้วครับ
กี่คนทั้งหมดกี่คนนะฮะ
อ๋อยัง ตอนนี้สาธารณสุขกำลังลงไป ตรวจสอบ
อืม
นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลรายละเอียดว่ากี่คน
ท่าน
อืม
แต่ตรวจสอบเบื้องต้นมีเพียง2คนที่ทาง แต่ว่าในรายละเอียดจะต้องไปดูทั้งหมดนะครับเราก็จะไม่ให้ ป้องกันไม่ให้มี โอกาส ผู้คนเข้าไปสัมผัสแล้วก็ติดเชื้อนะครับสถานที่ต่างๆที่ผู้ที่มีเชื้อเนี่ยที่ตรวจพบ1รายเนี่ย
ค่ะ
ในจุดไหนอย่างไรที่โรงแรมเนี่ย นะครับเราก็จะปิดพื้นที่คือมาตรการเนี่ยเราถือปฏิบัติตามสบคทางศูนย์โควิดอยู่แล้วนะครับ เราก็จะไปตรวจคัดกรอง ที่ท่าอากาศยาน นะครับมีการนำ คณะ แพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไป รวมถึงในการให้เข้าในที่พักเนี่ยเราก็จะ
เข้มงวดกว่าเดิมไหมครับ
ให
อืม้
ถือปฏิบัติในการกักตัวให้เข้มงวด
ค่ะ อืม
ทีนี้กลุ่มทหารชุดนี้ที่ไม่มีการกักตัว 14 วันตามมาตรการของนะ จะเกี่ยวกับเรื่องของ อนุญาตพิเศษอะไรเนี่ยฮะว่าเป็น
คืออันนี้เนื่องจากเขาเดินทางมาชั่วคราวเพียง1วัน2วันอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้รับ
อืม
การ ผ่อนผันยกเว้น นะครับ
อืม
ในหลักการเนี่ย เราคงต้อง สอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงแล้วก็ รายงานไปยังส่วนกลางให้ทราบถึงสาเหตุปัญหา
ค่ะ
นะครับ
ถ้าหากว่ามีผู้ติดเชื้อสัมผัสหลายคนจะมีการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ไหม
อ๋อ ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับเพราะว่า เราสอบสวนแล้วเราก็จะกักเป็นบุคคลแต่ว่า บุคคลที่ไปสัมผัสเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ที่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับไม่ใช่ว่าไปทุกคนจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นทั้งหมด นะครับทาง สาธารณสุขเขามี เกณฑ์ในการที่จะกำหนดอยู่แล้ว